I love วงการแบ่งขาย ฉันซื้อสิ่งนี้มาจ้า มันคือน้ำชงของแบรนด์ ไนน์ใช่ไหม แล้วคือไอ้แบ่งขายอ่ะ คือตกซองแบบถูกมาก 7-8 บาทเองมั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วที่กินมาเท่านี้แล้วเพิ่งหยิบมารีวิวเพราะว่า มันอร่อยมาก วันนี้จะมาชงรสชานมกันค่ะ แบรนด์นี้มันจะมีทั้งสูตรแบบจูดๆกับสูตรแบบคอหอใช่ไหม ซึ่งส่วนตัวเนี่ย จริงๆ หมวยไม่ได้คาดหวังเรื่องผลลัพธ์อะไรเลยนะ คือตัวหมวยเองอะแค่อยากหาอะไรที่มันแคลต่ำแล้วสามารถกินแทนขนมได้แค่นั้นเอง คือถ้าเราไปกินขนมทั่วไป แคลมันก็จะพุ่ง แล้วพอมันไม่ได้ช่วยคอหอด้วยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะบานปลายมันจะเบรกแตก แต่พออันเนี้ยคือหนึ่งอร่อยอร่อยมากเดี๋ยวจะชงให้ชิม ใครจะชิมกับกู <laughs> มันชิมผ่านกล้องไม่ได้โทษโทษโทษอย่างที่สองคือคอหอได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่ว่าพอกินเสร็จแล้วเรารู้สึกว่ามันเหมือนแบบ พึงพอใจในอาหารแล้วเหมือนเราได้กินข้าวแล้วแล้วก็ได้กินขนมแล้วแล้วก็รู้สึกว่าโอเคพอแล้วไม่อยากได้อะไรหลังจากนี้และอะไรประมาณเนี้ยรีวิวนี้ก็จะเรียวๆนะคะก็จะใช้เครื่องชงอัตโนมัติเหมือนเดิม ใครไม่มีก็ช้อนคนปกติก็ได้ไม่รู้ละลายง่ายไหมแต่เหมือนถนัดอันนี้ นี่ สีแบบ ตอนนี้ได้ชานมแล้วค่ะเหลืออะไรคะไข่มุกมันจะหกไหมวะ เป็นบุกไข่มุกที่จริงๆมันเคยอยู่ในน้ำเชื่อมเราไปล้างน้ำจนมันไม่มีน้ำเชื่อมแล้วนะคะ ตุ้ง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 ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวขอไปใส่น้ำแข็งก่อน สะอาดถูกใจอนามัยถูกลืม ได้แล้วว้ายน่ากินมาก จริงมันเก็บใส่แก้วเก็บความเย็นได้นะ โชะอู้ อืม อืม ริบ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  อร่อยแบบ อร่อยเลย กลิ่นชานมไต้หวันคือหอมมากเนี่ยถ้าจำไม่ผิด 35 แคลเองมั้งซองเดียว แล้วบุกไข่มุกอะเอาไปล้างน้ำเชื่อมออกแล้วอะเบ็ดเสร็จแก้วเนี้ยไม่เกิน 40 แคล ชานมไข่มุกที่รสชาติโคตรฟินแต่แค่ 40 แคลมันแบบมันมีความสุขมาก แก้วที่มันใส่ได้ประมาณ 300 กว่า ml อะกำลังรสชาติกำลังดีเลยนะคะ1ซอง แต่ถ้าใส่แก้วแบบ 500 ml จะกินแบบชานมไข่มุกไซส์ใหญ่อะไรเงี้ยก็อาจจะต้อง2ซอง ใครสะดวกซื้อเป็นซองใหญ่ก็ได้นะคะสำหรับคนที่ไม่เคยกินน่ะบางทีอร่อยของเรามันไม่เท่ากันแบรนด์เขาทำถูกให้เยอะถูกแค่ไหนแต่ถ้ากินแล้วมันรสชาติไม่ถูกใจอ่ะมันก็เสียดายตังค์นึกภาพออกปะแต่การที่เขาแบบมีวงการแบ่งขายเป็นซองเล็กๆแบบเนี้ยมันกลายเป็นว่าเฮ้ยเราซื้อเรารู้ว่ารสชาติไหนเราชอบเราจะได้วางแผนได้ว่าถ้าฉันจะซื้อห่อใหญ่ฉันจะตุนรสไหนซึ่งรสที่ I love สุดๆก็คือชานมอยากกินแต่ยังไม่อยากซื้อห่อใหญ่ ลองดูลองดู